สบายดีทุกคน ตอนนี้คือเราเซาไข้แล้วเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยเบิดทั้งครอบครัวเราเลยเนาะทุกคนดีใจเนาะที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ดีใจและดีใจเนาะที่ว่ามีพี่น้องเป็นห่วงหลายเนาะเห็นพี่น้องทักเข้ามาในโทรศัพท์เราในแบบใน Messenger ในข้อความในหยังอะแบบมีแต่ผู้เป็นห่วงเป็นใยส่ำนี้ก็ดีใจสุดแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะบอกกเพิ่นว่าเซาไข้แล้วอยากกินหมูกระทะเนาะทุกคนหลายก็เลยแบบสิถือโอกาสนี้ไปซื้อหมูกระทะให้พี่น้องเอ้ยซื้อให้บกแต่ว่าเราสิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่งอ่าเซเว่นอยู่บ้านเราเนาะทุกคนคำว่าเซเว่นน่ะส่วนหลายรัฐเคยอยู่ไทยเคยเฮ็ดงานอยู่ไทยนะแต่ก่อนเนาะเคยแบบว่าเวลาเลิกงานมานี่ไปแทบสิทุกมื้อเลยทุกคน <laughs> ทุกมื้ออีหลีเดะร้านค้าก็เข้าอยู่แต่ว่าส่วนหลายมีแต่อยากเข้าไปเซเว่นหิวก็เข้าเซเว่นเบิดเติมเงินเบิดก็เข้าเซเว่นอยากกินหยังก็เข้าเซเว่นมีแต่เข้าเซเว่นแต่ว่าพอมาบ้านเราแล้วเคยเข้าแต่ร้านค้าเนาะทุกคนแต่ว่ามีเซเว่นอยู่ในเมืองใกล้ๆบ้านเราทุกคนประมาณสี่กิโลแล้วขี่รถไปนะเราเคยเข้าหลายเทื่อแล้วเนาะเราก็เลยมื้อนี้อยากพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะว่ามันสิคือกับอยู่ไทยอยู่บ่ทุกคนเครื่องกินของใช้หรือว่าราคาหรือว่าอิหยังก็ตามแม้แต่เซเว่นก็สิคือบ้านคือคืออยู่ไทยหรือบ่เนาะทุกคนเพราะว่าส่วนหลายเซเว่นเคยเห็นแต่อยู่ไทยแต่ว่าอยู่บ้านเรารัฐบ่ทันได้พาพี่น้องไปเบิ่งจักเทื่อเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะทุกคนว่าสิเป็นแบบใดแล้วทุกคนมื้อนี้อากาศก็หนาวแหน่บ่หนาวแรงปานใดแดดออกแล้วเนาะคือแบบอุ่นขึ้นแล้วนะทุกคนไปไปกันอ่ะอยากได้หยังสั่งไหมร้อย
ฮะ
อยากได้หยัง
หลายหลายอย่างอยู่
เอาหยังแหน่
ขึ้นก่อนขนม
<laughs> ไปแย่ไข่มดแดงแล้วก็ตาขอมรอมาซื่อๆมันเป็นประสบการณ์บ่เอาแย่มาแล้วเราก็ปล่อยนำต้องบ่ได้จักบ่ได้จักบ่ได้จักดีนี่มันเบิดแล้วเออบ่ได้เบิด <laughs> ไปทุกคนไปสองคนมื้อนี้นะ
จะเป็นนั่นนี่
เป็นอะไรรถบ่เกาะมันกึกๆกะๆเฮ็ดละโงกหลายเลยนะกาแฟมาเอาของฝากของเรามีอยู่อืมเออมันบ่มีนั่นแหละถึกแล้ว
ไม่มีจ้า
ไม่มี
เนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่าอยากรู้ว่าเรามาเอาอยู่ไสหาอันน่ะเวลาส่งเครื่องมาเด้พี่น้องหันแหละแต่ก็มีแม่ค้างามๆนั่งอยู่
อืม
<laughs>
ไอติมซะเนาะ
ฮะ
ไอติมซะเนาะ
ให้ติปซะเนาะบ่ต้องคิดหลายเผาให้โลดอันนี้สแปรเพิ่นซื้ออ่า
เป็นพันกีบ
ซื้อหยังทุกคนเราก็บ่รู้คือกันเสื้อเสื้อเล่นสงกรานต์เวลาใส่ปุ๊บแล้วเล่นได้แล้วสงกรานต์ไปสงกรานต์จะไปเล่นไส
ผลิต บ่ได้ไปดอกว่า
อยู่นี้บ่
แม่นคิดว่าเพิ่นพักก็อยู่แถวบ้านนี่แหล้ว
ถ้าก็อยากมาอยู่นี่เดี๋ยวจังสิได้งามคือเจ้า
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
เอ้ยไป
แซวอีก
แซวอีก <laughs> บ่ฮอดจักเทื่อดอกเซเว่นน่ะปะ
แซว
อ้าวมาหุงเขาก็ส่งบ่ขนส่ง เออมาหุงกับฝากนี่นะอืมป้อนหน่วยใหญ่ดิฝากมาให้ลูกสาวลูกชายเอ้ฮอดแล้วเซเว่นอีเลฟเว่นบ่มีคนมีอยู่เงียบเนาะนี่ทุกคนคือก็อยู่ไทยเขาก็บ่ได้มาจ้างหาจ้างเรามารีวิวหรอกทุกคนแต่ว่าเราอยากพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งซื่อๆว่ามันสิคือกับอยู่ไทยหรือบ่เนาะทุกคนเซเว่นเราว่าคือกับอยู่ไทยเลยทุกคนต่างแต่ว่ามันบ่ได้ชื่อเซเว่นมันชื่อมินิมาร์ท
มีเนี่ยมา
มินิมาร์ทภาษาอังกฤษบ่บ่รู้คือกันเนาะทุกคนนี่เรามาสองคนนะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในทุกคนว่ามีหยังแหน่เนาะบ้านเราน่ะมันบ่ได้มีห้างแบบห้างแบบห้างใหญ่ๆน่ะบ่มีมีแต่แบบเขาเอิ้นหยังก็ร้านค้าตลาดแล้วก็แบบเซเว่นแบบนี้เซเว่นนี่ก็ห้างเนาะห้างน้อยเนาะห้องน้อย
โอ้กัน ตลาด ร้านค้าตลาด ทางหน่อย
ห้องน้อยว่าซั้นแต่ว่ามันมีเบิดทุกอย่างแล้วก็เงินน่ะสิซื้อพออยู่บ่ในเซเว่นนี่นะ <laughs> เท่านั้นเองเนาะถ้าถ่ายคลิปได้บ่ถ้าถ่ายวิดีโอ
อันนั้นก็
ถ้าถ่ายวิดีโอได้อยู่เอออันพอเคยปิดเพลงได้บ่
หยุดเพลงหยุดเพลงให้เราเนี่ยเราอยากถ่ายวิดีโอ
ถ่ายถ่ายวิดีโอได้เด้อ
เอ้า
อ๋อมันมันเข้าก่อนแล้วนะ มันมันเฮาได้สิเข้าได้จ้ะอ้าวเขาได้สิเข้าได้จ้ะเนี่ยทุกคนอ้าวมันคือบ่เปิดนี่บ่คือเรามาแต่ละเทื่อประตูมันคือบ่ได้ล็อกนะมาบัดนี้มันคือปิดปะเราไว้
เจ๊มันไข่
<laughs> ประตูมันคือบ่ไข
ไปเขาเถิดสปีดอะ
โชเฟอร์ย้านประตูปิดมันคือกับเซเว่นอยู่ไทยทุกคนเวลาเข้ามาแล้วมันดังตื้อดื้อตื้อดื้อเอ้าประตูมันคือบ่เปิดเนาะอันนี้กระตาเด้กระตา
เอาปากกาไปใส่คอ
อันนี้เป็นไอติมไอศกรีมมีแบบคือกับมีแบบว่าทุกอย่างเลยอะทุกคนนี่มันก็สิเป็นราคาขายราคาดู หกพันกีบเก้าพันกีบเจ็ดพันกีบตัวน่ะแพงสุดสิบหกพันสเปรย์มักกิน
แม็กแม็กนัม
แม็กนัมอันนี้ไอติมว้าวเนี่ยทุกคนโซนดีที่ว่าสลัดมักที่สุดเลย
ขนม ขนมหยิบขนมให้แน่เอาไว้แล้วดอกมาจะเอาก็ได้
คือแบบตอนอยู่ไทยเขาเข้าไปเซเว่นเขาเอาแต่อันนี้แหละแล้วก็นมเปรี้ยวแต่ว่าเซากินแล้วนมเปรี้ยวน่ะมันมันมันหวานแต่เรากินแล้วมันแบบตุ้ยขึ้นแม่นบ่วะ
ยกเบิด บ่เกี่ยวดอก
บ่แม่น เราเซากินแล้วทุกคนเงินบ่พอก็เดี๋ยว <laughs> อันนี้นี่นี่เป็นเครื่องสำอางนี่แม่นเบิดเลย
เป็นเป็นผู้หญิงแต่เขา <laughs> เขาในโซนเครื่องสำอางเอาขี้หอมน้ำไว้แน่
อันนี้มายามใดก็เอานะทุกคนอย่าเลยหัว มันก็สิมีราคาคือกันเบิดเลยนะทุกคนนี่นี่นี่บ่คือกันหมดเลย คือกับเซเว่นอยู่ไทยเลยค่ะว่ะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพันบ่เนี่ย
เออเจ็ดสิบพัน
อันนี้ห้าสิบห้าพันแพงไงทุกคน
ห้าสิบห้า
อันนี้ก็เป็นครีมอาบน้ำนี่ก็แพงเบิดของสเปนสามสิบห้าพันแต่ว่าตัวนี้ก็แพงสามสิบแปดถ้าแบบคันแม่นว่าคิดเป็นเงินไทยก็จักว่าส่ำกันบ่จักบ่ได้ลื่นกันหลายนะทุกคนเครื่องใช้นะแบบอยู่ไทยเท่าใดวะอันนี้สามสิบแปดอยู่ไทยอันนี้ร้อยหนึ่งทุกคนนี่สามสิบแปดร้อยบาทแม่นบ่วะเราไปซื้อของแม่ค้าว่าร้อยหนึ่งสามสิบแปดพันเด้ถ่ายกล้องถ่ายอยู่นี่สามสิบแปดพันอันนี้แฟนทีราคามันนี่แม่นเบิดเลยนี่ร้อยหนึ่ง
เจ็ดสิบ สามสิบแปดสามสิบแปด
แม่นเบิด สามสิบแปดหมดเลยคือร้อยหนึ่งหมดเลย
อย่างละร้อย
อย่างละร้อย
แม่นบ่ประมาณนี้
แต่ว่าร้อยหนึ่งนี่แพงไหนเงินบาทแพงนี่คือแบบของใช้คือกับอยู่ไทยเลยอันนี้สิเป็นโซนแบบ
สหก
ผ้าอ้อมแล้วก็สบู่
สบู่
สบู่ที่เราใช้คือตัวนี้มันบ่แพ้ต่อผิวเราแล้วก็ครีมเหมือนครีมเนาะอันนี้น้ำยาบ้วนปาก
ตอนนั้นพู้นตัวตัวมะพร้าวนะ
ตัวใด มันบ่คัก
บ่คักบ่
มันบ่เผ็ด
มันบ่เผ็ด <laughs> เอามันเผ็ดแต่ใส่พริก <laughs> ถ้าเอาพริกต้องใส่
สเปงเสียงเปลี่ยนอยู่ทุกคนอันนี้เป็นเครื่องเครื่องสำอางเอ้ยไว้เครื่องสำอางเครื่องอาบน้ำ
เครื่อง เครื่องอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำเนาะอันนี้ก็จักอิหยัง
จักอิหยังเบิดนะลืมแล้ว
อิหยังอันนี้อันนี้แนวสีเทือนบ่จ๊ะ
แนวสีเรือน
อิหยังวะเราก็บ่รู้กันเนาะทุกคนส่วนหลายเรามาเอาแฟบถุงบักใหญ่แต่มื้อนี้บ่ได้เอา
มันถือยาก
มันถือยาก
เด่นแล้วถูถ้วยนะไหม
เตี้ยนกำลังเอา
คิดออกเลย
ใส่อันนี้อันนี้บ่เอาแบบนี้บ่
เออ
ซื้อเมื่อแล้วก็ป้าให้มันถูเองอันนี้เป็นสไลด์ทุกคนราคาสิบห้าพันกีบบ่
<laughs> ก็สิซื้อ สิบห้ากีบบ่แม่น
ประมาณสี่สิบบาทบ่แม่นบ่เอ้ยบ่แม่นอันนี้สิบห้าพันห้า
พันห้า พันห้าพันห้าร้อยห้าร้อยกีบ
ตา
พันห้าร้อยกีบเพิ่นว่าสิบห้า
บ่ตาเรานี่สิบห้าพัน
<laughs> ก็ยังบอกว่าเออสิบห้าพันอยู่ได้ที่แท้แล้วบ่แม่น
เอา ถือดูเบิ่งสิหมุนกล้องไปหาเจ้าแปนี่ทุกคนนี่เราเข้ามานะเรามักที่สุดในแนวเซเว่นอยู่ไทยนะเอาอันนี้กาโตะอิหยังๆแบบนี้นะเคยคือมักกินเลยแต่เดี๋ยวนี้นะเซาแล้วเซามักเลยน้ำส้มน้ำหยังเลี่ยนๆแบบนี้นะเด่นนะสิเป็นโซนแบบน้ำแบบนี้นะบ่นั้นก็สิเป็นแบบนมนะเนาะเห็นบ่แล้วก็เป็นไอศกรีมแล้วก็เป็นแบบเครื่องใช้เราบ่ได้ต่างกันเลยคนคือกันเลยแล้วก็เป็นแบบนี้ก็อันนี้ก็เป็นของใช้นะมีแต่ของไทยเบิดเลยนี่แม่นเบิดเลยแต่เอาบ่นี่เอาเนาะ
ห้าสิบ
มันครีมกันแดดทุกคน
ห้าสิบ
เอาบ่นี่นะโรลออน
บ่
เนี่ยทุกคนค่ะอันนี้สิเป็นของเด็กน้อยเนาะซื้อหยังไปให้อันอีหละน้อยบ่ นี่อันนี้ได้เบิดละ ยังอยู่
ยัง
ครีมหนวดผมเบิดละ
เบิด
ใช้ครีมหนวดผมคือบ่มี ราคามันนี่สิบเจ็ดพัน สามสิบห้าพัน ราคาก็คือกับ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เราบ่ได้เข้าเซเว่นอยู่ไทยจักแม่นจักปีแล้วตั้งแต่โควิดระบาดบ่ได้เคยไปจักเทื่อ เคยแต่
ไปแต่เขมราฐ
ไปแต่เขมราฐก็โควิดระบาดแล้วเซาไปเลยเนาะว่ะ ย่างไปโซนพู้นบัดนี้ เป็นหยังดอกเซาแปพายกระเป๋ามาบัดนี้เพิ่นสิพาเราจ่ายให้เราดอกทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ อิหยังบ่นี่นะ แปะอิหยังเนี่ย อิหยังเนี่ย
ไม่ใช่
บ่ว่าจับแล้วมักเขานี่ อิหยังอันนี้
น้ำหอม
ดอกโมก
น้ำหอม
น้ำหอมบ่ จนสั่นย้านเป็นเสน่ห์
เด้นี่
<laughs> จัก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 งามส่ำใดก็เห็นหยังก็ย้านเป็นน้ำยาเสน่ห์
ห้องหอมน้ำหอม ผลิตภัณฑ์
<laughs> อ้าวมันคือมีไม้นำซะ อิหยังบ่ บลูบลู
เด้
บลูโอโอเชียน บลูโอเชียน ต้นไม้กลิ่นน้ำหอมของต้นไม้บ่
แม่
เด้เนี่ยบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ อิหยังบ่ เออ เขาเอาใส่รถบ่จักแบบนี้นี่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  เด้นี่ อันนี้กลิ่นน้ำหอมเขาใส่รถใหญ่เด้
ดุด
อันนี้ก็แม่นนี่แม่นเด้อเนาะ
อ๋อเขาใส่หอม
ใส่หอมบ่
เด้หอมหอม
นี่นี่น้ำยาไล่ยุงแบบไฟฟ้า เคยใส่แล้ว
เป็นอะไรอยู่
<laughs> มันบ่ไล่
เป็นอะไร
<laughs> ฮะ
มันเป็นอะไร
มันบ่ไล่หักยุงมันบ่มี บ่อนที่ปงน่ะบ่มี แต่ว่าบ่อนอื่นมันก็มี
นี่
อ้า น้ำอิหยังบ่เนี่ย เหล้า
ซักมือ
นี่นะเบียร์ก็ยังมีเนาะ ไฮเนเก้นน่ะสิบพันกีบพู้น
สิบพันเบียร์ลาวเบียร์ลาวเก้าพัน
อันนี้เบียร์ลาวทุกคน เบียร์ลาว มันคือปิ้นลงซะราคาน่ะ เจ็ดพัน
สิบพันใส่แต่กระดาษทิชชู่จนสิเบิด
เอ็มร้อยห้าสิบมันนะพอ บ่เคยกินจักเทื่อ เห็นแต่เขามักกิน อันนี้เป็นขนมนะทุกคน แต่ตัวนี้ก็มี อันนี้ปลาแดก ฮะ เอาโลด นมจืดยังยังอยู่เบิดแหละ กะทิ ถ้าอยากได้น้ำปลาอันนั้นทุกคน
เออน้ำปลาบ่
น้ำปลานั่นน่ะ เดี๋ยวเราสิอั่น มันมีอยู่แปะน้ำ น้ำปลาแท้เด้ทุกคน มันเป็นน้ำปลาแท้แบบซอส
ซอสอัน
หอยนางรม
หอยนางรม
เออ น้ำปลาแท้หอยนางรมเราอยากกิน
ใส่กันอีหลีเนาะ
มีพี่น้อง เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งมาให้เราชิมนะ รสชาติมันน่ะแบบ มันบ่ได้เค็มโพดเด้ทุกคน
พอดีพอดีกิน
เออ บ่เค็มแล้วก็บ่จาง แบบรสชาตินี่พอดี แล้วเราใช้เพิ่นซื้อเพิ่นส่งมาให้เราน่ะสอง สองขวดหรือสามบ่
สองขวด
สองขวดเราใช้ได้อยู่ประมาณสองเดือนทุกคนแล้วก็เบิด แล้วก็หาซื้อแถวบ้านเราน่ะบ่มีเลย น้ำปลาน่ะมันสิเป็นน้ำปลาแบบมีรูปหอยนางรม เขาเอิ้นว่าน้ำปลาแท้ คือแบบหอมเราใช้แล้วก็มันก็จืด อันนี้เป็นมาม่าเกาหลีเนาะทุกคน มีแต่ มีแต่แบบคืออยู่ อยู่ไทยเลย อันนี้ก็เป็นขนมแห้ง ขนมแห้ง <laughs> ขนมหยังขนมกรอบเนาะ
ขนมกรอบ
เล
อยากเด้
แปดพันพู้นเดะนี่
มันสิมันสิเป็นไออยู่
แปดพันกีบ
อยากกินมันนะ
กินให้เดียว เอาตัวฟองตัวสิเผ็ดๆนั่น อิหยังนะเจ็ดสิบห้าพันเจ็ด
เจ็ดจุดหาพันอันนั้น
เจ็ดเจ็ดพันห้าร้อยกีบ
ของ
เจ็ดพันกีบปลากระป๋องตะกี้นะห้าพันกีบ
อาซีแมน
เนาะ ประมาณซาวบาทนะไล่เป็นเงินกีบก็เจ็ดพัน
ไม่
แม็ก น้ำจิ้มสุกี้บ่มี แวบมา อันนี้ก็เป็นขนมทางนี้นม นมเปรี้ยว นมจืด ราคามันคือปิดลงเหรอ
ราคาจะเก่าไปแล้ว
เออ ตัวเก่าแล้วเขาเปลี่ยนไว้เนาะ สิบหกพัน ห้าสิบบาท ประมาณห้าสิบบาท
เป็นนมเป็นแป้งกับหมูสาวพัน
นมละซาวพัน
เท่าไหร่วะสาว
กินตลอดเลย มันกินข้าวบ่แซ่บช่วงนี้นะ นี่ก็มีบ่อนกดน้ำร้อน กดเป็นอยู่ เราเฮ็ดบ่เป็นทุกคน
บอกว่า
เฮ็ดน่ะ กดโจกใส่
แต่แม่เรา
อันนั้นกดน้ำร้อนใส่เนาะ เคยเฮ็ดจักเทื่ออยู่ไทยก็ยังบ่เคยเฮ็ด
บอกปฏิวัติอะไรเขาถามว่าบ่ฮู้ แต่เราบอกว่าออกมาอยู่แน่ แต่เพิ่นว่าเล่มแรก
มันเราอยู่ใกล้คือเปิดอยู่ เรามามันบ่เปิดเราเข้าบ่ได้ เรายืนเฝ้าบักเงิกหนึ่ง ยู่ไปก็บ่ไป ประตูบ่เปิดแต่อยากหัว สองแสนเจ็ดสิบห้าแม่นบ่วะ สองแสนเก้าสิบสอง อ้า สองแสนเก้าสิบสี่คือบ่ฮอดสามแสน
สองแสนเก้าสิบสี่
ฮัลโหล
ไหลเป็นเงินบาทได้อยู่ หรือว่าเอาเป็นเงินกีบ
กีบก็ได้บาทก็ได้
ง่ายกว่าเงินบาทให้ข้อยแหน่ เงินบาทมันสิบ่ขาดทุนบ่แน่ทุกคนราคามัน คันเรามาแหน่เบิดประมาณสองแสน ทีก็สามแสน ทีก็สี่แสน
จักพันเขาจะว่า
บางทีก็บ่เบิด เป็นเงินบาท ตอนแรกเราว่า เราว่าสิจ่ายเป็นเงินกีบแล้วเราแลกมาแล้วเงินน่ะเป็นเงินบ่เกาะแล้วให้ซื้อหมูกระทะก็เลย
อย่าลืม <laughs> อะไรจังตามกัน จังตามกันนะสิจ่ายเป็นเงินบาทและเงินกีบ
แต่ว่า เงินบาทแถวบ้านเราน่ะซื้อได้เบิดทุกคน แต่ว่าแนะนำให้แลกเป็นเงินกีบเนาะ เพราะว่าแลกมันได้หลาย
เจ็ด
แล้วมันก็บ่ขาดทุน แต่ว่าหนี้เสาหลักคือเราอยากจ่ายเป็นเงินบาทแหน่
<laughs>
ได้แล้ว
ยืนขึ้นดู
<laughs> เอาไว้ดอก
นักกระดาษฟงลงก่อน
เออมันเป็นผัดไทย แปดสิบหก
ตอนไหนก่อน
แปดสิบหกค่ะ
ขนมปังแปดสิบหกพันปัง
เอามา
เอาอันนี้บวกน้ำหมด
อืม
อ๋อหนัก ไปไปก่อนเด้อหาเงินทอน
ใจเด้อ
ใจคือกัน มีวันนั่ง เขาปิดอยู่ ดึงบ่ คือหอนแต่จ้ะ เออ เป็นอาหารแช่แข็ง อันนี้เป็นปลาหมึก ปลาหมึกบ่วง อันนี้เป็น ปลา กาเซียสปลาดอลลี่ปลาดอลลี่ปลาดอลลี่ ปลานี่เขาไปใส่ข้าวต้ม เออไม่มีแต่อาหารแช่แข็งไป มีแต่ เต้นี่หมูกระทะบ่แม่นอยู่
ค่ะ
อันนี้ตีนไก่อันนี้อั่วอุ้ยฮ้อนดิเขามาเลยเขาบ่ได้เปิดแอร์บ่มีคนอยู่ อันนี้ปีกไก่ มีแต่ปีกไก่ของ ซี พี หมดเลย ได้แปลน ชีสนี่ อ้าวมันมีลูกชิ้นอยู่พุ่นบ่ เด้นี่เป็นหมูกระทะนี่ แม่นตับมันตับสไลด์บ่
บ่มีตั้งแต่นม
เออมันเป็น
นมแล้วก็ซ้ำสั้น
มันเป็นอันชิ้นงัวบ่เนี่ย
อันนี้ แม่นอันนี้คาลาย
เออเขาก็เรียกว่าหมู บ่มีหมูบ่
เออหูบ่หมูอันนี้
หมูบ่
แม่น
ก็เรียกว่างัว
ซ้ำสั้นนี่ล่ะก็สันคอ
สันคอแบบเขาเฮ็ดหมูกระทะนะ
หมู แม่นเอาสไลด์แล้ว
เออ เขาสไลด์เรียบร้อยเนาะ
แม่นอันตัวคาไล่เนี่ยบ่มั่นใจว่าหมูว่าหรือหมู
คือว่าอะไร เออ
แล้วก็เสื้อห้องไห
กินแล้วเสือห้องบ่กล้าซื้อดอกยันเสือห้อง <laughs> หยอกหยอก เอาอย่างเอาแต่ลูกชิ้นนะบ่ อืมมีปลาสบะมีบักหอย หอยหอยหวานทุกคน อันนี้สิเป็นปลาสบะ อันนี้หอยหวาน อืม หอยแมงภู่
เอาแบบ
อันนี้สิเป็นเอียงบ่ฮู้คือกันเนาะ
ค่ะ
เออ อันน่ะเป็นปลา ปลาหยังวะ ปลาไข่แบบนี้บ่ ก็หน่อยขอ หน่อยโพด
หน่อยบทอันที่เขา
อันละอันนึงสิบแปดพันหรอ
เครื่องนึ่งตัวหน่อย
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่แหละ
ตัวนั้นนะ
ตะกี้เข้ามามีปลากระพงเนาะ
ฮะ
ตะกี้มาเนาะปลากระพง
เออแม่น
เจ้าเจ้าของห่านบ่
บ่เฮาพนักงานขาย
เออ
เจ้าของเราบ่ได้ขับมาพอดีเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพัน เอาใจปะเอามาเกาะเนาะ
มีเงินพอแล้วพอ หน่อยไปเอาเงินทอนหายหาเงินนะ
มาคุณไป
ไถใช้ที่นอกบ่
เออ
เออ
ยังไปหาก็ได้
ให้แตกนะเฮานะเข้ามาแล้วฮะ พนักงานขายงามงาม หน้าตาว่าแม่นเขียนเอา ไป เมื่อ ได้ครบเบิดแล้ว แต่ไปเมื่อยเมื่อดอกยังไปซื้อแนวกินหมูกระทะอยู่ถ้าเราบ่อยากหยังเลยทุกคนปากนี่แบบเอ๊ะแบบ ขม ขมปากหั้นนะมันบ่อยากหยังเลย
เราคืออยากลองมือนี้เราอยากกินแบบไหนนี่
คนไก่สิตุ้ยก็เลยอยากนั่นอยากนี่คนสิจ่อยมันบ่อยากหยัง
เอาขนมมาไกลลายหนึ่ง เอาเอาขนมมาไกลลายหนึ่งกินในใจว่าสิอิ่มอยู่บ่เมื่อนี่เห็นใจ
พี่น้องว่าบ่พี่น้องเข้าไปก็เบิ่งก็คือกับอยู่ไทยเลยแต่มันต่างบ่อนใดวะ ต่างบ่อนใดดังตื้อดื้อตื้อดื้อคือกัน แต่ก่อนน่ะมันบ่มีเซเว่นเนี่ยเซาแปน่ะพาให้เราน่ะพาไปอั่นอยู่อั่นเขมราฐดู๋ดู๋
ไปแค่มาลาดดูดูอยากไปอยากไปไปแย่ โลตัสโลตัสหน่อย
เข้ามาแต่เซว่าคนคือหลาย ไปเอาเงินให้เราเลยก่อนเมื่อ แสบตา มาว่าเดือนละทุกคนลูกชิ้นมันหาย
อืมมันหาย
น้ำตาไหลเนาะ
อืม สงสารมัน
มันอกหัก <laughs> ยิ้ม ไร้สาระ มันมันเศร้าเนาะ เนี่ยน้ำตาล มันคิดฮอดผู้บ่าว
มันจะโดดที่บ้านว่ามันบอกเลย
<laughs> อันนี้ลูกชิ้นอันดาวเนาะ
ดาวมีไว้เบิ่ง คนงาม
แต่ความจริงคือตึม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  เดือนมีไว้แจ้ง
ดาวมีไว้เบิ่ง
เออ แล้วทุกคนมาฮอดเรือนแล้วเบิ่งแหน่ แพงอีหลีหลอนี่คันเราไปน่ะโดนๆไปเทื่อหนึ่งทุกคนน่ะไปแล้วก็ซื้อเบิดเงินบักหลาย ขนมแม่เล็กข้าวโพดรสช็อกโกแลตว่าขนมแม่เล็กก็มีบ่
ขนมตรงนี้
กระดาษทิชชู่สิบห้าพัน สิบห้าพันก็ประมาณ สี่สิบบาท คือกันเลยแต่ว่าของกินนี่สิแพงกว่าหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้มันเงินกีบมันเฟ้อเขาเอิ้นว่าเงินเฟ้อ
ใส่มาเบิ่งดู
เงินเฟ้อมันก็เลยแบบว่าของใช้น่ะแพง พวกไข่พวกมาม่าปลากระป๋องอิหยังอะไรก็แบบคืออย่างที่เห็นซาวบาท
มาม่านะ
ซาวบาทก็ซาวบาทซาวบาท
สองสองพันห้า ห่อละสองพันห้า
มามาห่อละสองพันห้าพู้น
สองพันห้าร้อย
ป๊อ ดสองพันห้าร้อยกีบแต่กี้มันก็บ่ได้แพงนะเดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงเบิดแล้วทุกคน ก็อยากสิเฮ็ดเนาะทุกคน เฮ้อเงินหลายทั้งเบิดน่ะคือแปดร้อยบาทพู้นที่เราซื้อนะของของที่เราซื้อในร้านนั้นนะตอนแรกนะว่าสิบ่ได้ไปนะพาพี่น้องไปเบิ่งเซเว่นก็ซื้อพอไปแล้วก็ได้ของบักหลายหนึ่งจักมันยังมันยาหิวมาจนบ่ได้รถก็จนเลี้ยวบ่ได้เสียงอีกอีกอีกจนมันสิเพมาฮอดเรือนนะเป็นตาหน่ายนี่ไปแล้วเบิดเงินบักหลาย อิ่มแล้วทุกคนหมูกระทะก็ได้ เงินบาทก็ช่วงนี้นะอืมเพิ่นแลกเงินกีบบ่ได้หลายเนาะทุกคนหนึ่งร้อยบาทก็สามสิบแปดพันกีบแหละป๊าดติ พันหนึ่งก็แลกได้สามแสนเก้าสิบพันทุกคนแบบ ของก็ที่เราไปซื้อนะแพงเนาะทุกคนเนี่ยเนาะเซเว่นบ้านลัดทุกคนไปฮอดแล้วก็เห็นเซเว่นเนาะคือแบบว่าคิดเห็นตอนเราอยู่ไทยเลยทุกคนตอนที่ว่าใช้ชีวิตอยู่พู้นเนาะเฮ็ดงานอยู่พู้นป๊าด มีหยังก็หยังก็มีแต่เข้าเซเว่นทุกคนบางทีเนี่ยบ่ได้มีเงินนะมีเงินแต่ก่อนน่ะเข้าไปเซเว่นน่ะอยู่ไทยนะเงินห้าบาทยังเข้าทุกคนเงินห้าบาทสิบบาทเข้าเซเว่นเฉยเข้าไปหยังเลิกงานมาเมื่อยๆมันร้อนเข้าไปตากแอร์ย่างวนไปวนมาคือสิซื้อของหลายเลยที่แท้ย่างมาตากแอร์ซื่อๆย่างวนไปวนมาแล้วก็หยิบเอาขนมห้าบาทจ่ายเงินออกมาที่แท้ย่างไปแล้วบักโดนหนึ่งวนไปวนมาแต่อยากทำท่าอยากเข้าไปตากแอร์นะ คิดฮอดเนาะ สิไทยบ่ฮู้ว่าสิไปหากันได้ตอนใดนะพี่น้องไทยลาวก็แบบโควิดเนาะแต่ว่ารัฐว่าโอไมครอนนี่มันค่อนข้างว่า อ่าบ่แรงปานใดเนาะทุกคนบ่คือตอนแรกๆหรือว่าตอนทำอิฐน่ะมันแรงแต่ว่าซุมื้อนี้เราคิดว่าคือสิบ่โดนเนาะจั่งสิได้เปิดด่านจั่งสิไปมาสู่กันได้ง่ายเนาะทุกคน ช่วงนี้บ้านรัฐอิหยังก็แพงพี่น้องน้ำมันก็แพง น้ำมันก็สิลิตรละสี่สิบสี่บาท <laughs> มีแต่แนวแพงๆ <laughs> ไปแล้วเด้อทุกคนขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามารับชมหวังว่าเราคือสิได้ไปมาสู่กันไวๆนี้เนาะพี่น้องป้องไปทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะที่ว่าไปมาสู่กันยากเนาะทุกคน <sighs> ไปนี่ไปแล้วเนาะสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปแล้วบ๊ายบาย